สามหมื่นห้าพันกีบ ผมไม่แนะนำให้จ่ายเป็นแบบเงินบาทนะ เพราะว่าอะไร เราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบ Hi สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคน โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยก็เป็นที่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวลืมวันที่ <laughs> วันที่สิบสี่มกราปีหกแปดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แห่ง อ่ะใครอ่านออกบ้าง บรรทัดหนึ่งบรรทัดสอง เบียร์ลาว นั่นแหละทุกคนเข้าใจถูกแล้ว ผมอยู่ที่สะหวันนะเขต สปป.ลาวนะ โอเค วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักเก้าโมง อ่าก็เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะไปทำอะไร ผมก็ยังงงว่าผมมาทำไม ผมมาเขาเรียกว่ามาทำธุระนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะกลับประเทศไทยวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ค้างคืนที่นี่เนาะอืมผมก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะ เมื่อกี้ถามพี่ๆขับสามล้อแล้วก็พี่เจ้าของร้านเนี่ยเซเว่นเปิดหรือยังว่าจะไปถ่ายเซเว่นให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะนะเซเว่นสาขาของสะหวันนะเขต ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จอะทุกคน ผมก็เลยอ่ะโอเค ผมน่าจะไม่ได้ไป หรือได้ไปไม่แน่ใจเนาะถ้าได้ไปก็จะเห็นคลิปลง ถ้ายังไม่ได้ไปก็ อืม นั่นแหละ ก็ไม่เห็น <laughs> โอเค ตอนนี้เนี่ยก็คืออันนี้คือเหมือนกับจับยวนนะ หรือว่าเป็นข้าวเปียกที่สปป.ลาวส่วนใหญ่จะนิยมกินกันนะครับ หรือว่าเฝอ อันนี้ก็เป็นข้าวเปียกหรือเส้นจับยวน อันนี้คือเส้นจับยวนเนาะ อ่า อันนี้คือสามสิบห้าพันกีบหรือว่าสามหมื่นห้าพันกีบ น่าจะประมาณสักห้าสิบบาททุกคน แล้วก็จะมีผักแกล้มแบบนี้เลย จะมีพริกสดพริกว่าซั่นมาแต่ใช้อีก จะมีพริกสด เออเนี่ยก็จะมีพริกสด แล้วก็ผักกาด อันนี้ผมชอบกินมาก มันเป็นคล้ายๆสาระแหน่นะ สาระแหน่แบบเนี้ย รสชาติมันจะไม่เหมือนสาระแหน่ที่ ที่ผมกินที่ไทยนะ มันไม่เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยที่ไทยมันจะเป็นใบแบบเนี้ย อันนี้ใบมันเรียบๆอะ ทางภาคอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าผักอิหยังทุกคน บ่ฮู้กันผักกาดกำบ่ลางคนก็เอิ้นว่าผักกาดกำเด้ อืม แล้วก็จะมี อ่า มะนาว แล้วก็มี อ่า ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลาเขากิน เขาเรียกว่า เฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะ ส่วนใหญ่จะมีผักกับแกล้ม แล้วก็จะมีกะปิเป็นของกับแกล้มนะ ที่แบบเวลาเรากินแบบเผ็ดๆอะทุกคน เออ และที่สำคัญผมชอบเวลาผมกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน เนี่ย ผมชอบพริกเผา เออ ผมชอบแบบใส่พริกเผานะ มันอร่อยดี มันหอมดีอะทุกคน ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่ทำ อ่า มีพริกเผา ผมชอบมากๆ โอเคทุกคนเนี่ยก็เป็นอาหารหลักนะ หลายๆ หลายๆคนก็จะงงว่า เมาเที่ยวประเทศลาวเนี่ยหลายๆคนนะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นยูทูบเบอร์ที่เขามาเที่ยวกัน ส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยมีร้านแบบ เขาเรียกว่าอะไร ตามสั่งสักเท่าไหร่เนาะ เออส่วนใหญ่จะเป็นร้านเฝอร้านก๋วยเตี๋ยวสาเหตุเพราะอะไรก็คืออย่างแรกเลยคนลาว อ่าเขานิยมกินข้าวในบ้านกันส่วนใหญ่นะทุกคนกินข้าวในบ้านกันซื้อกับข้าวมากินมาทำกันมาทำกินกันในบ้านในครัวอะไรในบ้านตัวเอง ไม่นิยมไปออกกินแบบข้างนอกออกไปกินข้างนอกเลยนะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าเฝอหรือว่า อ่า จับยวนแบบนี้หรือว่าข้าวเปียกเนี่ย ก็เป็น อาหารแบบรองท้องทุกคนกินง่ายๆอ่ะเออประมาณนั้นเลย นะครับโอเค พูดยาวเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมตอนนี้ก็อยู่ที่ บขสสะหวันนะเขตนะครับ หรือว่าคิวรถสะหวันนะเขต ถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเดินทางมาถึง นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีรถระหว่างประเทศนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูจะมีรถระหว่างประเทศระหว่างมุกดาหารสะหวันนะเขตเนาะค่าตั๋วข้ามฟากเนี่ยก็ประมาณ คนละห้าสิบบาทนะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆเนี่ยเดินทางเข้ามาแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็จะเดินทางไปตัวเมืองต่างๆของแขวงสะหวันนะเขตนะ มาถึงปุ๊บให้เดินออกไปฝั่งฝั่งขวามือนะครับถ้าสมมุติว่าลงจากรถระหว่างประเทศปุ๊บมายืนตรงนี้แล้วก็มองไปฝั่งขวามือนะฝั่งตึกโรงแรมเดี๋ยวผมจะเดินให้พี่ทุกคนได้ดูกันนะฝั่งโรงแรมเนี่ย เห็นไหม เดินออกขวามือเลยนะประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรทุกคนก็จะเจอเป็น อ่าเขาเรียกว่าคิวรถอะนะแต่ละเมืองของแขวงสะหวันนะเขตจะอยู่ตรงนั้นหลายๆคนนี่ก็แบบ อ่ามาตรงนี้แล้วก็โดนคิดเงินกันไปสี่สิบห้าสิบบาทก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ความสมควร ก็แล้วก็อ้าวอะไรจะถอยขนาดนั้น ก็แล้วแต่ เอ่อจะเต็มใจจ่ายหรือเปล่าบางคนมีสัมภาระเข้าของเยอะๆก็ หากขึ้นสามล้อไปก็ห้าสิบบาทนะถ้าเกิดว่าเราเดินไปได้ก็ห้าอ่าเดินไปดีกว่า นะครับใกล้ๆเองน่าจะร้อยเมตรผม เดินไปตลอด นะครับโอเคเดี๋ยวนั่งกินก่อนแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าจะไปในคลิปเดียวก็น่าจะเกือบเป็นชั่วโมงละ <laughs> เออ ขาตั้งไม่มี ผมเห็นพี่ๆที่มาแบบเที่ยวประเทศลาวกันนะ เขาบอกว่าอร่อยอืม แล้วแต่คนชอบอ่ะ อากาศที่นี่ยี่สิบองศาณตอนนี้ แต่มือถือผม ไม่มีสัญญาณนะทุกคนจบ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีซิม ไม่ได้ซื้อซิมเป็นซิมอ่าของทางลาวนะอินเทอร์เน็ตลาวผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมมาชั่วคราว ก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็แปลกนะ ข้ามฝั่งมาปุ๊บสัญญาณไม่มีเลยอะ <laughs> โอเค อิ่ม อร่อย <laughs> ก็โอเคทุกคนในหลายๆคนก็ บางคนนะครับสำหรับคนไหนที่ มาเที่ยวประเทศลาวเนาะ จริงๆถามว่าในตัวเมืองหรือที่ไหนๆอ่ะ สามารถจ่ายเป็นเงินบาทได้เลยนะ แต่ ผมไม่แนะนำให้จ่ายเป็นแบบเงินบาทนะ ถามว่าทำไม ผมแนะนำให้ไปแลกเป็นเงินกีบก่อนนะครับสำหรับคนไหนที่ถือสกุลเงินบาท มานะครับมาเที่ยวประเทศลาวเพราะว่าอะไร เราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบถูกไหม อ่ะถ้าสมมติหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ตามเรทธนาคารเขาให้ หกห้าศูนย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามร้านคงร้านค้าเขาอาจจะกดเราเหลือลงแบบเหลือหกศูนย์อะไรเงี้ยทุกคนหรือว่า อาจจะเป็นหกสี่ศูนย์หรือเรทที่ลดลงอะไรประมาณนี้ ดีดีที่สุดก็คือ ถ้าเราจะมามาเที่ยวปุ๊บเราก็สามารถที่จะเอาเงินบาทเนี่ยแลกเป็นเงินกีบ ดีกว่าชัวร์สุด นะครับอันนี้คือชัวร์ที่สุดแล้วก็เออเราจะได้ไม่ถูก เอาเปรียบนะเออในเรื่องของราคาอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับอยากจะให้พี่ๆได้ รู้แล้วก็ ในการที่จะมาเที่ยวนะครับในการแลกเรทก็อย่างที่บอกนะแต่ละประเทศมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีคนที่ ชอบเอาเปรียบคนอื่นและไม่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับชอบเอาเปรียบกับชอบช่วยเหลือมันก็มีคนดีคนไม่ดีเนาะ เออในโลกใบนี้มันมีหมดแหละไปเดินออกแล้วทุกคน แถวนี้ก็จะเป็นร้านค้า ต่างๆนะครับเป็นของฝากเนี่ยมีหนังควายด้วย <laughs> ไม่ได้ทะลึ่งนะทุกคนมันมีจริงๆนะแล้วก็จะมีร้าน ขาย ตามสั่งนะตรงนี้จะมีตามสั่ง ตามสั่งก็อย่างว่าแหละ ขอสั่ง ผัดเผ็ดปลาไหลบ่มี <laughs> นี่แหละทุกคนถ้าลงมาจากเขาเรียกว่าอะไร ถ้าลงจากรถปุ๊บตรงนี้นะ ให้สังเกตทางออกเนี่ยเดินไปฝั่งขวามือก็เดินไปเรื่อยประมาณสักไม่เกินร้อยเมตรอ่ะ ไม่เกินร้อยเมตรนะครับก็จะถึง อ่าเขาเรียกว่าเป็นคิวรถของแต่ละเมือง ของแขวงสะหวันนะเขตนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมแหละ อันนี้ก็คือบขส สะหวันนะเขต นะครับ ซื้อตั๋วรถระหว่างประเทศอยู่ตรงนี้เลย จะมีป้ายบอกชัดเจน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย